สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ มีเหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเกจิอายุยืน111ปี6แผ่นดิน6หรือ6ราชการมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผม <coughs> ต่อไปผมก็จะเอา เป็น เหรียญรุ่นนี้แล้วกันนะครับรุ่นนี้เนาะ นี่ นะครับ ถูกไหมเอ่ย เป็นเหรียญกริ่งจักรพรรดินะครับหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับอันนี้เป็นรายการที่9นะครับผมกริ่งจักรพรรดินะครับ เป็นเหรียญกริ่งจักรพรรดินะครับผมเดี๋ยวดูองค์พระ เป็นกิ่งที่มีเสียงนะครับไม่ทราบว่าได้ยินกันหรือเปล่านะ มีเสียงนะครับอุดกิ่งไว้นะครับผม อันนี้เป็น รายการที่9ทองแดงผิวลุ้งนะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่999องค์นะครับผม นี่ครับ เรียกกริ่งจักรพรรดินะครับผม ด้านหลังก็เขียนกริ่งจักรพรรดินะครับด้านล่างข้างหลังเขียนปัญญาธโรนะครับผม ก็เป็นอีก หนึ่ง รุ่นสวยๆนะครับสำหรับ ท่านๆที่ชอบพระกิ่งนะครับ นำมาสะสมได้นะครับขออภัยนะครับเมื่อกี้กล้องไม่ซูมนะครับ ขยับไปเล็กน้อยนะครับผมนี่ กริ่งจักรพรรดิปัญญาธโร ด้านล่างเขียนดอเด็กไว้นะครับผมข้างล่างลายโค้ดอะไรเอ่ย3 762มานะครับ762แล้วก็มียันด้านบนนะครับ อันนี้เป็นทองแดงผิวลุ้งนะครับทองแดงผิวลุ้งนะครับ ใครชอบพระกิ่งก็หาสะสมได้นะครับหาสะสมได้ครับก็เป็นพระที่สวยอีกหนึ่งองค์นะครับที่น่าสะสมของหลวงปู่บุดดา นะครับ ข้อมูลใดที่ผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยนะครับส่วน ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ฝากเม้น ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นสวยๆของหลวงปู่บุดดานะครับเพื่อนๆนำมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชม นะครับผม กริ่งจักรพรรดินะครับกริ่งจักรพรรดิ762นะครับมีกิ่งอยู่ด้านในนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ มันมีเสียงกิ่งอยู่ด้านในนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับผม
ไปจังไหนเนาะจากเมียกู